อ่ะเดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูนะครับว่ากระเป๋าตัวใหม่ของทาง OSUKA ใส่อะไรไว้ได้บ้าง What's in my bag บางทีเราออกไปทำงานนอกสถานที่นะครับก็ใส่อุปกรณ์ไว้ในกระเป๋าใบนี้ใบเดียวออกไปทำงานได้เลยนะครับเบื้องต้นก็จะมีเครื่องเป่าลม 846 เครื่องเจียร์4นิ้วไร้สาย brushless มีไฟฉาย 302 802 1 ตัว สว่านไขควงกระแทก 821 โรตารี่อีกตัวหนึ่งเรายังสามารถพกพาแบตเตอรี่ 7 แอมป์ได้อีก 1 ก้อน 4 แอมป์2 ก้อน ข้างในนี่อีก 10 ช่อง ใส่เครื่องมือได้เป็นกองนี้เลยนะ บอกเลยว่ามีช่องเก็บเยอะมาก มีรอบด้านเลย ด้านหน้า ด้านข้าง อันนี้เชื่อมทะลุกัน ด้านซ้ายด้านขวานะครับจะมีอย่างละ 2 ช่อง ช่องเก็บเนี่ยสำหรับตัวนี้มีทั้งหมด 31 ช่องเลยนะครับ แล้วก็ยังจะมีตัวสายสะพายมาให้ด้วย ตัวนี้เขาก็ทำรองรับแรงกดอย่างดี มีความนุ่ม แถมยังเอามาล็อกกับกล่อง Connect+ จากทาง OSUKA ได้ด้วยนะ แล้วจะปลดออกก็ดึงอย่างนี้ เรียบร้อย เวลาเราวางบนที่น้ำเปียกๆเนี่ยก็สามารถวางได้เพราะว่าตัวฐานเนี่ยมันเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งก็แข็งแรงทนทานสำหรับใครที่สนใจนะครับกระเป๋าใบนี้ราคา 1,290 บาทเท่านั้น มาซื้อที่ร้าน Toolspartner ได้นะครับหรือว่าจะช็อปที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายล่างสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ